สวัสดีจ้า มื้อนี้มาสวนยางน้องชายจ้า โอ้ ประวิตรก็มา สวนยางน้องชาย เพิ่นก็กรีดอยู่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นกรีดทุกมื้อน้องชาย ประวิตร ประวิตร ประวิตรก็มานำ อันใดเพิ่นกรีด กรีดเมื่อคืนนี่ค่ะ ฟังเสียงนกพี่น้อง เสียงนกเขาขัน ธรรมชาติสร้างมา เสียงนก ฟังแล้วก็เพลิดเพลินเนาะ นี่คือสวนยางน้องชาย ไปพู้นหม่องหั้นเพิ่นก็ปลูกมันเด้อค่ะเด้อ ปลูกมันปลูกอ้อย ที่เพิ่นจะบ่ให้ว่างเลย เบิ่งที่พักอาศัยเพิ่น สวนยาง ที่พักอาศัยจากสวนยาง สะอาดสะอ้านหลายพี่น้องเอ้ย ประวิตร ประวิตรมาทำอะไร กว้างขวางพี่น้อง สะอาด สะอาดสะอ้าน เขาก็กรีดทุกวันทุกวัน ขยัน กรีดได้ 2 ปีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นปลูกได้จักปีแล้วบุ ก็บ่ได้ถามเนาะ แต่ของสาวอรบ้านนาปลูกได้ 7 ปีบ่ฮะ อยู่อีกสวนหนึ่ง อันนี้เป็นสวนของน้องชาย มายามเพิ่นก็เลยมาถ่าย สวนยางไม่เยอะ มีอย่างละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง ตามชนบทบ้านเฮา อยู่ข้างหมู่บ้านนั่นน่ะเด้ หมู่บ้าน อยู่ท้ายๆ หมู่บ้าน สวนยางท้ายๆ หมู่บ้าน แล้วก็ทางไปอีก แถวนี้เพิ่นจะเป็นเฮ็ดสวนกันเนาะค่ะเนาะ ทำสวนกันหลาย สวนยาง สวนอ้อย สวนมัน สวยงามไปตามธรรมชาติ ด้านโน้นก็จะเป็นป่าหน่อไม้เด้อ ป่าเห็ด ป่าหน่อไม้ ทางโน้น นั่นก็จะปลูกมัน มันกำลังเริ่มปลูก ขอบคุณนะคะที่รับชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ